อ๊อดโอภาสทศพร
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม
ขนลุกคำนี้ผมขนลุกเลยนะข้างเดียวด้วยนะขนลุกข้างเดียว
บ้าแล้วบ้าแล้ว
ผมก็คิดอย่างนั้นแหละ ผมไม่กล้าพูด
ทำฟันปลอม
ดูลองดิ นกซกเล็กนี่มันเก่งทุกเสียงทุกอย่างยกเว้นเสียงมนุษย์จริงๆ
คิดถึงบ้านน้อยเราอยู่
วันนี้เป็นเทปหนึ่งที่ดิฉันมีความสุขมากๆเลยอ่ะเพราะว่าไม่คาดหวังว่าจะหาใครมาเสียงเหมือนพี่อ๊อดได้
ฉันหรือกล้าเผยคำออกกัน ด้วยหัวใจเธอนั้นใฝ่ฝันหาใคร